โอเคจัดห้องเสร็จแล้ว ทำอะไรเสร็จแล้วดึกๆอย่างนี้ทำอะไรดีอ่ะ ไม้เรายังมีไม่พอนี่หว่า น้องไม้
อ้าวอ้าว
ทำอะไรอยู่
เออหนูกำลังกวาดนู่นกวาดนี่ทำนู่นทำนี่แถวนี้อยู่อะพี่
วางเป่าวางเป่าวางเป่า
มาทำไมอะพี่
แล้วเดี๋ยวค่อยถามก็ได้แต่ว่าปกติเราจะติดตัวกับพี่สาวเราไม่ใช่เหรอ
พี่สาวใช่พี่ใช่
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อก็อยู่ข้างในนี่แหละพี่
ทำฟาร์ม ข้างในไหนอ่ะในนี้หรอ
ใน อืมในบ้านในบ้านใช่
<chuckles> ในไหนอ่ะในบ้าน พี่เข้าไปได้ไหมอ่ะ
อันจะเข้ามาทำไมอะ
ก็ไอ้นี่ไงก็เดี๋ยวมีเรื่องจะคุยด้วย
อ่าอ่าอ่ามาลงมา
ใช่เพราะไหนๆก็ว่างแล้วไงใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้ว
ในโต๊ะ
ไอ้ตรงนี้มันเราทำไมเรายังไม่เก็บแครอทอ่ะมันโตหมดแล้วนั่นน่ะ
เอาให้มันเต็มวัยกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่มันจะได้แบบเออพร้อมกิน
ไม่แต่ว่าพี่ต้องไปตรงนู้นไงเพราะว่ามันต้องพี่ต้องตกปลาแล้วพี่จะไปเดินเหยียบก็ไม่ได้ไง อย่าลืมเคลียร์ด้วยนะคืนเนี้ย
อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวคืนนี้หนูไปเก็บ
ได้แล้วไหนอะพี่สาวเรา
พี่สาวอยู่โน่น
ว้าว น้องโมน้องไมค์คือว่างกันใช่ไหมทำอะไรอยู่
อืมก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษอะ
ไปไอ้นี่กันไหมเรา ไปหาของกันในป่าไหมแบบเก็บสมุนไพรไปตัดไม้ อะไรอย่างเงี้ยไปเก็บ พวกพืชไปกันไหม
เวลานี้เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
เวลานี้มันมืดค่ำแล้ว
ก็พี่ดีดไงอยากไปเวลาเนี้ย เพราะว่าตอนเช้าๆพี่ต้องมีไปตกปลาไงต้องไปตกปลากับลุงยีน
พี่ พี่ พี่ไม่เคยได้ยินข่าวลือเหรอพี่อาจจะแบบหรืออะไรเงี้ยพวกแบบป่าตอนกลางคืนมันน่ากลัวจะตาย้
เอ ย ไม่มีหรอกอย่างน้อยก็มีพวกสัตว์ป่าพวกเสืออะไรอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงนี่พี่มีอาวุธ
เสียงน้อยแล้วนะ
หนูรู้สึกว่าอยู่กับพี่ไม่น่าปลอดภัยอะ
ไม่เชื่อโอ้โหไว้ใจพี่หน่อยพี่เคยฆ่าเสือแล้วจำไม่ได้เหรอที่เรากินนั่งกินกันอะเสือร้องไห้อะ
โอ้ย
<chuckles> ไปเถอะเร็วๆไม่รู้ไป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 ด้วยกันไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีหรอกพงผีอ่ะ
อ๋อ
มีอย่างน้อยก็อาจจะมีพวกหมีหมูป่าอะไรอย่างงี้ ไหนเตรียมอาวุธพร้อมยัง
หรอ
อ่ะงั้นเข้าไปเอาแป๊บหนึ่ง
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมยังเราต้องไปเก็บพืชเก็บนู่นเก็บนี่
เพื่อนเก็บมันอ่าโอเคแป๊บแป๊บแป๊บ
อุ้ย อันนั้นเอาไว้ฆ่าสัตว์ไม่ได้เอาแบบนี้
ก็อุปกรณ์ไง
ต้องแบบนี้แบบนี้ แบบเก็บพืชใช่แล้วก็
เอาแบบนี้เหรอ
พี่
เตรียมไฟอุ้ยไม่โอ้โหเหมือนกันเลยพี่น้องโอ้ยสายเลือดเดียวกันไป
แล้ว <laughs> เผื่อได้เนื้อด้วยไงเออป้องกันตัว
อ๋อเผื่อได้อ๋อ เอ้ยตอนดึกๆเขาบอกว่ามีกวาง
เออ เออก็นี่ไงเก็บไว้เผื่อแบบจะได้ใช้
เอาไหมเอาไหมมื้อดึกเรากินกวางกันไหมเนี่ยแล้วก็ตั้งกองไฟตรงเนี้ย เอาเปล่า
เออ
ตั้งตรงนี้เหรอพี่
ใช่
แคบไปไหม
ไม่รู้ ไม่เดี๋ยวค่อยเคลียร์พื้นที่เอา
อ๋อโอเคไม่กลัวไม่บ้าน
ก็หน้าบ้านเรารกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปนั่งเคลียร์เดี๋ยวไปชวนลุงยีนก่อนว่าลุงยีนจะไปเปล่า
มันหนู หนู อ่าได้พี่
อืม
ไป
อย่ามาสรรหาปิ้งหน้าบ้านนะพี่เดี๋ยวบ้านไหม้
ก็อยากปิ้งหน้าบ้านอยู่
โอ้ย
จะได้ไฟป่าใช่ไหม
<chuckles> ยิ่งเป็นไม้อยู่
ลุงยีนเขาหลับแล้วหรือเปล่าอ่ะคนแก่เขามักจะหลับไวไม่ใช่เหรอ
โอ้ อาจจะไม่ก็ได้คนนี้เขาปึงปัง
ลองไปเรียกเขาหน่อย
<chuckles> ก็ค่ะลุง
<laughs> ลุงยีน ลุงยีนจ้า ลุงยีนครับ
ลุง
ลุง
ลุงอยู่ไหมลุง
ลุง
ลุงถ้าไม่อยู่หนูจะพังกระจกเข้าไปแล้วนะอ๋ออยู่นี่
ลุง หลับเหรอลุงทำอะไรอ่ะข้างล่างมีอะไรอ๋อ ลุง
อ่านหนังสืออยู่
อ่านหนังสืออะไรอ่ะเฮ้ยอยากอ่านด้วยอ่ะหนังสือเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว
ไม่เอาไม่อ่านแล้วขี้เกียจอ่าน
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าลุง
ไม่ใช่เห็นลุงช่วงนี้เขาอ่านนิยายอะไรก็ไม่รู้ ว่าแต่ลุงไปนี่กับผมเปล่าเนี่ยพวกผม2-3 คนสิจะไปนี่กันไปตัดไม้ไปหาสมุนไพรในป่า เก็บพืช
โอ้
ไปเปล่า
อืม
เดี๋ยว คือเองจะไปเป็นงานนี้จริงดิ อันตรายนะ
มีนี่ไงคบเพลิงลุง
ลุงลุงลุง
นี่เนี่ยน้องไม้ก็มีอันนี้ ไม่ลุงตอนกลางคืนเนี่ยมีกวางด้วย
ก็ได้
ก็คุยกันเนี่ยจะกินกันมื้อดึกเนี่ยกวางอะ
กวางไอ้กวางตุ้งเลย
แล่เนื้อกวางตุ้งอะไรอะลุงกวางอะกวางเรนเดียร์อยู่โน
อ๋อโอเค I know I know
ฆ่าก่อนจะจับไงก่อน
เออนั่นแหละ นี่ไงก็ลุงยีนไงเขาประสบการณ์เยอะเขาโชคโชนใช่ เชื่อใจลุงยีน
โอ้ยก่อนจะได้กวางคงโดนเสืองาบไปแดกก่อนอะ
พี่มีนี่
เฮ้ย
แล้วพี่ก็มีนี่เอาไว้ตกปลาตอนเช้ากับลุงยีนลุงยีนอย่าลืมนะ8 โมงเช้าตกปลาด้วยกัน
ยังไม่ทัน
ไปไหม
ไปอ่าไปก็ได้
ไปงั้นนำไปกันเถอะ เรายังไม่เคยไปทางไหนนะ
โอ้โห
ทางซ้ายเราไปแล้วทางขวาเราไปแล้วเหลือแล้วทางที่เรายังไม่ได้เคยเข้าไปเพราะมันเป็นเขตต้องห้ามงั้นเราเข้าไปกันดีกว่า
ทางตรง โอ้พี่จะไม่โดนอะไรหรอ
ไม่ที่เขาต้องห้ามเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นเขตเขาเรียกว่าอะไรนะเขตของอะไรสักอย่างอะมันเรียก
ไหนวะเนี่ยมาตอนนี้
อืม
ว่าเขตอะไรนะพอรู้ไหม
เขตคุ้มครอง
น่าจะประมาณนั้นเขตป่าไม้
สงวนอะไรอย่างงี้เปล่าอ๋อโอเคประมาณนี้
เอออะไรประมาณนั้นแต่ว่า พี่อยากรู้ไงว่ามันมีอะไรไง แล้วตอนดึกๆเขาไม่มีแบบไม่น่ามีคนมาเฝ้าจริงไหม เพราะงั้นเราไปกันเถอะ เนี่ยมันไม่น่ากลัวหรอกเห็นไหมมีไฟ
แล้วมันจะไม่มีแบบ มันจะไม่มีแบบมีพวกแบบอืมกำลังจะพูดเลยมันจะไม่มี
อืม เออ
เฮ้ย น่าสตาร์ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ได้กลิ่นแล้วมันเป็นเลือดเหมือนกลิ่นเลือดหมู
เจ้าที่อะไรอย่างงี้ไหม อืมพี่เรา
หมูป่า
มัน เอ่อ
หืม
มันไม่น่าใช่ละมั้ง
ใช่
เออ
เอ้าพี่กับลุงยินไอ้นี่ประจำข้ามหมูประจำเนี่ยกลิ่นอย่างนี้ใช่เลย
พี่
เฮ้ย
หืม
ถ้าพี่บอกว่าฆ่าประจำแล้วอันเนี้ยใครฆ่า
ก็อาจจะ
อาจจะ
อาจจะ
เรามีกันอยู่สี่คนในหมู่บ้านนะ
คนที่คุ้มครองที่นี่ไง
อืม
คุ้มครองที่นี่
ใช่เขาอาจจะหิวบ้างแหละจริงไหม
ไม่แต่ถ้าอยู่ในเขตป่าแบบนี้มันไอยป่าที่เขาห้ามเข้ามันก็ต้องมีสัตว์สงวนสิก็ไม่น่าจะ
มันอาจจะกินกันเองก็ได้
ฆ่า
จริงไหม
เออ
อืม
อืม
พี่จะมันจะไม่มีแบบพวกผีอะไรงี้หรอ
โอ้ยกลัวอะไรมันไม่มีลุงอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยลุงอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยลุงคนเนี้ย
อืม
ลุงเคยเจอผีไหม
อยู่มาตั้งแต่เนี่ย ยังไม่เคยเลย
เห็นไหมจะมีผีได้ไง
งั้นวันนี้ได้เจอแน่
จะพูดทำไมล่ะ
เอ้ย
ไป
ไม่พี่แบบถ้าไม่ผีก็เนี่ยป่าแบบนี้ไม่มีเจ้าทงเจ้าที่งี้หรอ
ไม่อยาก
มันจะมีเจ้าที่ยิ่งมีเจ้าที่ยิ่งกลัวสิ ยิ่งไม่มีอะดีแล้ว
เอา
มันแบบ
แล้วนี่ที่ไหน
โอ้โฮมีแค่ตาม
ไม่รู้
หุย
ทางขนาด
อืม
นี่มันบ้านไอ้นี่หรือเปล่าของที่เขาอยู่กันหรือเปล่า
ไม่
ฮะ
รู้พี่โอ้โหขนาดเก่าดูเก่ามากเลยนะ
ไม่แล้วพี่ขึ้นไปทำไม
เดี๋ยว
พี่ไม่เอาไม่เข้ามานี่เดี๋ยวไม่เอา
ฉันอยากเข้าไป ฉันอยากรู้
พี่ บ้านใครไม่รู้เข้าไปข้อหาบุกรุกทำไงไม่พี่
ไม่เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต
โดนข้อหาบุกรุกทำไงอย่า
ไม่ถ้าเกิดเรากลับไปอย่างเงี้ยเราจะไม่สงสัยเหรอจริงไหม
<unintelligible>
สงสัยช่างมันเอาตัวรอดก่อน
มันนอนไม่หลับไงเวลาพี่สงสัยพี่จะนอนไม่หลับไงพี่อยากรู้ไงพี่เลยอยากเข้าไป
งั้นไม่ต้องนอนแล้วมาหาตอนเช้า
ไม่เอาอย่าตอนนี้แหละเวลากำลังดีเลย
พี่ไม่แต่มันบ้านใครก็ไม่รู้
ก็ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ใช่ไหมโม พี่
โอ้
พี่พี่พี่
อะไรพี่เดี๋ยวอะไรกันอะไร
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไรกัน อะไรอะไร
ผีปากฉีกลุงยีนเห็นหรือเปล่าลุงยีนเห็นหรือเปล่า
อะไร อะไร พี่เป็นอะไรพี่เห็นอะไร
เห็นเหมือนน้องไม้ปากฉีกอะ
ฮะ
หน้าคล้ายๆน้องไม้หน่อยปากฉีกตา
ฮะ โอ้ย
สีขาวหรือแดงไม่รู้จำไม่ได้
นะ นะ
เห็นไหมเขา
เฮ้ยอะไร
ถือแบบนี้แบบพี่แต่เป็นถือหินถือแบบหิน
ไหน
ไม่เห็นไหนพี่ไม่เห็นมีเลยเลย
ฮะ
มีจริงๆพี่เห็นจริงๆ
เดี๋ยวแล้วทำไมตรงนี้มันอะไรเนี่ย
ถ้าอะไรมันเลือดโหเนี่ยพี่ไหนมันไหนพี่บอกเลือดสัตว์แล้วทำไมมันมาอยู่ในบ้านคนเอ๊ะ
นั่นไงเห็นไหม เข้ามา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 
เออ
แล้วนี่เตียงใครอะ
ไม่ไหนพี่บอกเลือดสัตว์แล้วทำไมมันอะไรอยู่ในบ้านคน
ไม่พี่กลิ่
เมื่อกี้เห็นหัวกะโหลกด้วย
นมันเหมือนหมูจริงๆเว้ยใช่ไหมลุง
แล้วกลิ่นเลือดเราเหมือนอะไร
เออ
ฮะ
กลิ่นเลือดคนเราเหมือนอะไร
อืม
พี่อ๋อพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่เคยฆ่าคนอะ
มันคน
ก็เหมือนหมูไง
ไม่เหมือนไหนมายื่นแขนมาเดี๋ยวพี่จะเฉือนให้มา
เหมือน ไม่ มาไม่เป็นไรหนูมีขวานอันนี้
เฮ้ย โอ๊ย
เอาแล้วจะตีกันทำไมอย่าตีกันสิพี่น้องกันอย่าห้ามทะเลาะกันเข้าใจไหม
ไม่คือหนูรักน้องไงคือ
ไอ้แจ็คเสียงอะไรวะ
เฮ้ยจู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 เฮ้ย
อะไรนะ
ผีเหรอ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้อะได้ยินมาจากในบ้านนะ
ไอ้ไม้
ไม่พี่อะไร
ออกไปดูดิ
โอ้ถ้าพี่เป็นผู้ชาย
เร็วๆ เออเร็วๆไปดู
ไม่โอ้โหพี่แล้วผีอีกอะเดี๋ยวจะผีหรืออะไร
ไป โมด้วยไป
โอ้ย
ออกไปดู ไปสิ
ก็ออกมาดิ
อะไรวะ
ออกมา
เสียงใครวะ
เอาปล่อย
มาเร็ว
แต่ว่า
พี่มัน
เปิดประตูไปดูสิใครอะ
จะเปิดได้จริงเหรอ
ใคร
ใครพี่ไม่รู้
เปิดดูสิ
จะเปิดดีไหมอะมันน่ากลัวมากเลยนะ
เปิดเลย
เอาจริงเหรอใครไม่รู้นะ
เออ ถ้าพวกมึงสองคนเจอผีกูก็หนีไง
เป็นหนูทำไม
โอ้ย
เออ
คุณทำ
ผี
อะไรเนี่ย
ผีกูไซนะกูไซนะเอา
เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ผีครับ
อุ้ยทหารเหรออะไรอ่ะอุ้ยน้องไม้แอบทำไมอุ้ยเปล่านะผมเปล่าผมไม่ได้ค้านะไม่นะเปล่าครับเปล่าไม่ใช่ผม
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ไม่ได้มาตัดไม้นะคะไม่ได้มาตัดไม้ไม่ได้มาตัดไม้เลย
ไม่ได้ใช่ผมเปล่าตัดไม้นะผมไม่ได้มาตัดไม้ผมไม่ได้มาหาสมุนไพรใช่
มาตัดไม้เลย ไม่ได้มาตัดไม้
โอ้โห
ผม
ไม่ได้มาฆ่าสัตว์
โอ้โห
แล้วก็ผมไม่ได้มาลงเหมืองที่นี่ใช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 ่
ด้วยไม่ ได้มาหาอาหาร ไม่ได้มาฆ่ากวางเลยใช่
แล้วพวกคุณสองคนเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
เป็นเจ้าที่ป่าไม้ครับ
เอาชิบหายแล้วผมเปล่านะเขาเปล่านะตัวเอง
คุณ เลยครับเนี่ย
ผม
ไม่หนูเปล่าค่ะหนูเปล่าหนูเปล่า
ใช่ผมเปล่า
โอปะ
ผมเปล่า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 
ผมเปล่า
โอ้โห
โอเปล่าเลย
อ๋อน่ากลัว
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้แจ็คแจ็คของกลางเต็มเลยเก็บไว้
เฉย ๆ
ของกลางเต็มเลย
โอเค
ไม่ผมมีเหตุผลที่ผมมาที่นี่ผมมีเหตุผลคือ
อ่ะ
พวกผมสี่คนเนี่ยจะมาหาสมุนไพรจะมาหาเนื้ออะไรที่นี่ พวกคุณเก็ตไหม
เฮ้ยไปไหนไปไหน
อ่ะพวกผมยอมรับว่าพวกผมผิดก็ได้ที่ผมมาในเขตสงวนแต่ว่า
อ่ะ อ่ะ
ที่ผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมเจอผีจริงไหมทุกคนแล้วผมก็เข้ามาในนี้
ผีอะไร
ผีอะไรวะอืม
ไม่เคยเจอกันนะ
ผีตาโขน
ไม่เคย
ไม่รู้ผีอะไรอ่ะ
ทำงานมา 20 ปีไม่เคยเหมือนกัน
หน้าเหมือนน้องคนนี้
ไม่
อ๋อ
แต่ว่าผีมันสวยค่ะ
เนี่ย หัวกะโหลกข้างหลัง
ปากฉีก
โอ้ย
เลยอะ
นี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหมหัวกะโหลกเนี่ยมีปักเทียนด้วยมาอินดี้จังอ่ะ
ไม่รู้อะ
โอ้
เขาอยากแบบ
คุณแต่งเรื่องแล้ว
เฮ้ยลุงกลัวซะแต๋วเลย
อะไร
อะไรครับเนี่ย
ไม่เห็นเออ
มัน
ไปไปไปสอนอไป
เฮ้ยเอา
ไปเคลียร์
ไปครับมา
เดี๋ยวทำไมต้องไปสอนออ่ะ
ไว้
มันต้องขนาด
เออ
คุยครับคุยกัน
นั้นก็ได้มั้ง
ไม่
ก็
เออพวก
คุยตรงนี้ไม่ได้เลย
คุณบุกรุกพื้นที่ป่าคุณบุกรุกพื้นที่ป่า
ใช่ครับ
ไม่อารมณ์ชั่ววูบไง
ปรับเฉยๆไม่ได้หรอทำไมต้อง
ไม่ไม่
อารมณ์ชั่ววูบเลยฮะ
ไปถึงสอน
อย่าปรับเลยปรับก็เราก็ไม่มีเงินจ่ายเขาอยู่ดีอะ
ต้อง
อ๋ออ๋อจริงด้วย
ผมเราไปหาคำตอบกันที่สอนอกันเถอะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยต้องไป
โอ้โห
ครับผม
โอ้
อ่าไปไปไป
ไม่เป็นไรลุงยินช่วยพวกเราได้อยู่แล้วลุงยินผู้อาวุโสสุด
ไปครับ
ใช่ไหมลุงยีน
ใช
ต้องช่วย่พวกหนูนะออกไงอ่ะ
อ่างเอ้ย
ออกอย่างนี้ไงเดินออกไปสิ
เอ็งเต้ก็ไม่ฟังไง
แล้วก็เดินออกไปไม่ก็ลุงเป็นคนไอ้นี่ไงลุงไม่ห้ามพวกผมเองอะ
ไอ้หนูก็อุตส่าห์ห้ามไม่ให้พี่เข้าบ้านหลังนี้
ห้ามแล้ว ไปฟังไหมฮะ
ใช่จริงไหม
เองอ่ะ
อืมอะไร
อะไร อุ้ย
เออเจออะไรอุ้ย
ข้างบน
เอ้า
อะไรวะนะ
แล้วใครอะนะ
อืมใครวะ
โอ้โหมีคนมารู้อีกแล้ว ลงมา
ไม่ใช่พวกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นใครเฮ้ย
บุกรุกครับ
มาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
ใครลงมา
ก่อนสิ
ซื่อบริสุทธิ์
ฮะ
เฮ้ย
มาอยู่ด้วยกัน
อ่ะ
มาอยู่ด้วยกัน
อะไรอุ้ย
มา
ไอ้แจ็ค
อ่ะ
มาอยู่ด้วยกันก่อนส
แจ็คกูว่าไม่ใช่แล้ว
ิ
เดี๋ยว
แจ็ค
มาอยู่ด้วยกัน
มันโดดได้ด้วยมันวิ่ง
ไอ้
มันวิ่งมามันวิ่งมา
เออ เอ้ยทำแล้ว
น้องไม้ให้วองเลยว้าย
แล้วว่า
ขอโทษขอโทษ
ไว้พี่เชื่อหนูหนูบอกพี่แล้ว
เอา
วิ่งเลยวิ่ง
รอด้วยเฮ้ยรอด้วยเอาไปไหน โยช่วงนี้กูฟิตจัดและกูฮิปสัตว์ก่อนจะมาสปิดกูไปวิดพื้นที่มันมีดามจับไอสัตว์กูบ้าจัดอ้อวันไหนไปมองเหมือนไปเรียนแต่ไอสัตว์กูนั่งหลับเราเล่นแค่ฟาดมากูฟาดกลับอ้อขอโทษละกันที่ตอนนี้กูซ่าจัดถ้ามึงกับส่วนสำคัญแนะนำมึงกลับไปหน้าหลักแล้วกูก็บอกไอ้เก่งไปแล้วคนนี้กูเทหมดหน้าตักโอเคเข้าเรื่องละกันวันนั้นเป็นวันหยุดไปมอในวันอาทิตย์